นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่เกาะเพชรก็ตรงตรงนี้ก็ทำทำทางใหม่ใช่ไหมพี่
ทำทางใหม่ใช่เพิ่งทำเสร็จตรงนี้
อ๋อ ร้านพี่เป็นร้านอะไรเขาเรียกเบอร์เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ครับผม
อ๋อเบอร์เกอร์อ๋อมีเบอร์โทรติดไว้ด้วยนะ
มีเบอร์โทรติดไว้ด้วยครับ
เผื่อใครโทรสั่งก่อน
ใช่ใช่
นี่ใครจะเหมาไปเป็นงานก็ได้นะ
ไม่นานก็ได้ครับผม
อ๋อคนขายชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อพี่ชื่อเดชครับผม
อะไรนะ
เดชเดช
เดช
ครับผม
อ๋อคนเกาะเพชรเลยไหม
คนหัวหลงครับผม
อ๋อหัวหลง
อืมฟัง
ก็ใกล้ๆกันนะ
อ่าใกล้ๆกันครับผมประมาณสองกิโล
หัว หัวหลงตอนนี้ก็อยู่ในเขตอำเภอหัวไทรได้ยัง
อันนี้อำเภออำเภอหัวไทรแล้ว
เพราะว่าที่มันที่เกาะเพชรนะ
ใช่ครับผม
อ๋อเป็นเบอร์เกอร์ไส้อะไรบ้างครับเนี่ย
มีเนื้อไก่ปลากุ้งครับผม
เนื้อไก่ปลากุ้ง
ครับผมแล้วก็ใส่ไข่แล้วก็พริกครับผม
อ๋อเดี๋ยวผมเอาไก่แล้วกันนะ
ไก่ธรรมดานะ
อ่าครับ
โอเคได้
อ่าชิมก่อนเพราะกินข้าวมาบ้างแล้ว
โอเค
อ่าเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศทำเรื่อยๆขายขายถึงกี่ทุ่มมาพี่ปกติ
ได้ได้โอเค ปกติเปิดสี่โมงเย็นปิดสามทุ่มครับผม
อ๋อแล้วแต่ว่าหมดเร็วด้วยหรือเปล่านะ
แล้วแต่ว่าถ้าหมดเร็วก็ส่วนมากจะ
ประ
เอามาเผื่อไว้
อ๋อจะประมาณสามทุ่มนะยังทัน
อืม ยังได้ครับผมใช่
อ๋อ แต่ถ้าใครมาใกล้ๆสามทุ่มก็โทรมาเบอร์นี้ก่อนได้นะ
เติมมาเบอร์นี้ก่อนได้ใช่
อ่าเผื่อจองไว้ก่อน
ใช่
เดี๋ยวเผื่อมาไม่ทันจะได้เปิดเปิดร้านเลทได้นะบางที
เออไม่ได้เล่นได้
อาจจะสามทุ่มกว่าๆนี่ครับศูนย์เก้าแปดแปดเก้าหกหกเก้าสองสาม
อืมใช่ครับผม
ก็คือชื่อร้านเราเลยนะร้านเบอร์เกอร์
ใช่
เจ้าของร้านชื่อพี่เดชนะ
ครับผม
นี่ครับ อันนี้ไปเรียนทำหรือว่าฝึกจาก YouTube หรือว่าเน็ต
คือ
อ๋อ
เมื่อก่อนขายอยู่หาดใหญ่ครับผมแล้วก็
อ๋อ มืออาชีพเลย
ครับผม
เคยขายอยู่หาดใหญ่
ใช่แล้วก็มา โควิดก็เลยมาอยู่บ้าน
ไหม ก็อยู่ยาวเริ่มยาวเลยนะ
เริ่มยาวแล้วทีนี้
อ๋อ
ขายก็ขายได้ก็เริ่มยาวแล้ว
นี่ครับ
อืม
เขาแยกทอดอะไรก่อนขั้นตอนแรกเนี่ยแป้ง
แป้งเอาทอดไก่ก่อนแล้วก็เอาแป้งทาเนยแล้วก็ทอด
อืม อ๋ออันนี้เป็นไก่เหรอ
อันนี้เป็นไก่ครับผม
อ๋อครับ
มาสำเร็จรูปแล้ว
อ๋อขายถูกเนี่ยเริ่มต้นชิ้นละเท่าไหร่นะ
สามสิบบาทครับผม
โอ้สามสิบเองนะ
ครับผม
สามสิบ
อืม
นี่ครับ
อ๋อมีช่อง YouTube อะไรด้วยนะ
อ่าครับ นี่ ก็อยู่ก่อนถึงเซเว่นนะ
ใช่ก่อนหนึ่งเซเว่น
ประมาณสองร้อยเมตรนะได้อะ
ประมาณสองร้อยเมตรได้น่าจะได้เลย
อ๋อ เรียกว่าก่อนมาเริ่มต้นถนนสี่เลนแล้วกัน
ดีเล่นเรื่อยใช่อืมกัน
ปกติมาสองเลนจะเจอร้านแต่ขายตั้งแต่ประมาณสี่โมงเย็นนะ
ใช่ สี่โมงเย็น
นี่ครับบรรยากาศ อ๋อต้องขั้นตอนแรกก็ทอดไก่สุกก่อนนะ
ทอดไก่สุกก่อน
นี่ครับมืออาชีพ
อืมลูกค้าก็มาแล้ว
อ๋อลูกค้าขายประจำ
สาวยัง
อ๋อ นี่ต้องใช้อุปกรณ์นะ
อุปกรณ์ต้อง
ถ้าคนไม่เคยทำจะไม่ค่อยคุ้น
อืมใช่ไม่เคยคุ้นแต่เกิดไม่เคยทำ
เพราะเหมือนเราไปกินตามห้างเนี่ยรอเลยนะ
เออรอเลยใช่
จะไม่เห็นตอนทำ
อืมอันนั้นก็ทำข้างในเลยไง
ใช่
อันนี้ก็คือก็สั่งก็ยืนรอก็
อ๋อลูกค้าก็มายืนดูดูได้เลยนะตอนเราทำ
ใช่ดูได้เลย
ส่วนใหญ่ไส้อะไรจะขายดีสุดครับ
เนื้อครับผม
เนื้อนะ
เนื้อวัวเป็นเนื้อวัว
อ๋อขายถึงเดือนยังพี่
ขายถึงเดือนก็เดือนกว่าแล้ว
เดือนกว่า
อืมครับผม
อ๋อถือว่าผลประกอบการโอเคนะ
ก็โอเคครับผม
อ๋อ
ก็ประมาณเจ็ดแปดสิบลูก
ก็คงไม่กลับไปหาดใหญ่แล้ว <laughs> อ๋อที่นี่ก็กลางคืนอาจจะเงียบแต่บรรยากาศดี
น่าจะไม่กลับแล้วแหละ อืม บรรยากาศดีเงียบตรงนี้
มันเงียบสงบดีมัน
ใช่ แล้วลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะแต่ว่า
แต่ผมดูแล้วแต่นี่เกาะเพชรอนาคตน่าจะเจริญขึ้น
เจริญขึ้นนะ
ใช่ใช่
มันมีเซเว่นอะไรด้วยไง
เริ่มมีเซเว่นเดี๋ยวความ
ใช่
อย่างอื่นก็ตามมา
อย่างอื่นก็ตามมาคนก็เริ่มเยอะ
เพราะถ้าเซเว่นมาเปิดก็คงมองแล้วว่าเป็นพื้นที่ที่
ใช่เศรษฐกิจ
พัฒนาได้
อืมพัฒนาได้
นี่ครับ อ้าว ชิ้นนี้เท่าไหร่
อันนี้สามสิบเหมือนกัน
โอ้ขายถูก
ธรรมดา
นี่ครับ ก็ทำเลตรงนี้ดูแล้วน่าจะมีทั้งลูกค้าขาจรแล้วก็ประจำนะ
ใช่ใช่ครับผม
นี่โอ้อ่ะเดี๋ยวผมลองชิมกันเลยดีกว่า
ริมเลยใช่ไหม
อ่าครับ
โอเคเดี๋ยวผมไม่ต้องห่อนะรอในกระดาษพอนะ
อ่าเดี๋ยวถ่ายชัดๆหน่อย
เอาเลยเอาเลย
นี่ครับ อ่าสวยครับ
โอเคครับผม
นี่ครับ
ห่อไม่ต้องห่อ
หรือว่ามันมันร้อนใช่ไหม
มันร้อนมันร้อนไหมมันพออุ่นๆไม่ร้อน
อ๋อยังกินได้อยู่นะ
กินได้อยู่ลองลองดูก่อน
โอเค อ่าเดี๋ยวผมลองดู
คุณไม่ต้องห่อก็ได้
อ่าตั้งพังๆเดี๋ยวค่อยถ่ายทางชิ้นแป๊บนึงอันนี้ถ่ายชัดๆสวยงามครับ
เออ โอเค
นี่ครับ เบอร์เกอร์ไก่ชิ้นนี้สามสิบ เดี๋ยวมาที่ไฟสว่างหน่อย
อืม
ชิ้นใหญ่ครับ
ใหญ่กินได้เลย
เดี๋ยวต้องลองชิมดู
อืมไม่ต้องอายใครกินได้เลย
ชิ้นมันใหญ่จริงๆใหญ่ใหญ่จนคิดว่ากินยาก
มันใหญ่ <laughs>
กับเล่เจ้า <laughs> กับเล่
นี่ครับอ่าเดี๋ยวผมลองชิมสักหน่อยก่อน
เดี๋ยวทำก่อน อ่า
อืม รสชาติอร่อยครับ
โอเคครับผมขอบคุณมาก
นี่ยังไม่โดนไก่นะ
ยังไม่โดนไก่ใช่ไหม
เดี๋ยวต้องกินให้โดนเนื้อไก่ก่อน
เอาครับปันเนอร์วันนี้มันครับยากอีก
อร่อยดีครับพี่
ครับผม
ถือว่าคุ้มราคาแค่สามสิบบาทเริ่มต้น
อืมใช่ครับผม
นี่ครับ ก็การทำของเขาก็ดูมืออาชีพด้วย นี่ครับ มีวันหยุดไหม
มีวันหยุดไหมวันส่วนมากจะเป็นวันพฤหัสครับผม
อ๋อจะหยุดนะหยุดวันพฤหัส
ครับผม
ก็โชลุดจอ
โอเคครับรสชาติผ่าน
อ่านะ
คุ้มค่าคุ้มราคาอร่อย
โอเคครับผม
นี่ครับ ธรรมดากินเบอร์เกอร์สดๆมันเลอะปากหน่อย
ไม่ได้ฟัง
อ่านี่ครับก็อยู่ที่เกาะเพชรครับไว้มาอุดหนุนกันได้ร้านพี่เดชนะ
<laughs> ครับผม
นี่ครับก่อนถึงเซเว่น